วิธีหน่วง delay นะครับ มีลำโพง อ่า อันขึ้นบนซันไปนู้น แล้วก็ เรามีลำโพงอยู่ในห้อง วี ไอ พี นะครับ เอาเลเซอร์ชี้เลย นี่ ชี้ไปที่ลำโพงใบนั้นวัด เนี่ยเรายืนที่จุด reference ไหนก็ได้ เท่าไหร่ครับ สิบสาม เมตร เห็นไหม แล้วก็วัดนี่ ยืนยืนจุดที่เดิม ยื่นมือเท่าเดิม หนึ่งจุดแปด เมตร เอ่อ สิบสาม ลบ หนึ่งจุดแปด หารด้วยความเร็วเสียง คูณด้วย หนึ่งพัน นะครับ ก็คือ ความเร็วเสียงก็ทำงานรันงานอยู่ในนี้ห้องนี้ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด นะครับ ห้อง วี ไอ พี เปิดแอร์ ก็ สามสี่เจ็ด เอ่อ สามสามหนึ่ง บวก ศูนย์จุดหก ที ที เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ก็ประมาณ สามสี่เจ็ดจุดสอง ก็เอา สิบสาม เนี่ย สิบสาม ลบ หนึ่งจุดแปด หารด้วย สามสี่เจ็ดจุดสอง คูณด้วย หนึ่งพัน สามสี่เจ็ดจุดสอง มาจากความเร็วเสียงนะครับ แล้วก็เป็นค่าที่หน่วงนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราคำนวณด้วยได้ สามสิบสองจุดสองห้า แล้วก็หมุนไป สามสิบสองจุดสองห้า นะครับ สามสิบสอง นี่เอานี้นะ สามสิบสองจุดสองห้า สองสี่สองหก อ่ะ สองหกแล้วกันนะครับ จากนั้นก็เปิด bus noise check นะครับ นี่อ่ะ แล้วก็เปิด เปิด bus noise check sound off ฟังอยู่นี่ ก็ sound off ฟังอยู่ในห้อง วี ไอ พี นั่นนะครับ ก็เปิด bus noise check ที่หน่วงเมื่อกี้นะ จุด reference เราหูยืนไม่ตรงกับจุดที่วัดเมื่อกี้ แล้วก็อีกนิดนึง sound off ขอ นะครับ คืออันนี้คือการเช็คด้วยหูอีกทีนะครับ อ่า สามสิบสาม อ่า นี่ sound off ฟัง ในห้อง วี ไอ พี นู้นนะมีลำโพงใบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหน่วง delay ตัวนู้นให้เข้ากับตัวนี้ อันนี้คือมันมี reflection นู่นนี่นั่นทำให้มันหลง แล้วก็แล้วก็ปรับแก้อีกนิดหน่อยนะครับ คือการคำนวณมันตรงแล้วแหละ แต่ว่าเวลาเราฟังด้วยหูมันมี reflection นู่นนี่นั่นบวกกัน แล้วก็แก้ delay นิดหน่อย เพราะว่ามันสะท้อนผนังอะไรด้วยนะครับ ได้ยัง โอเค นี่นะครับ ก็เลย เลยจากค่าที่หน่วงมานิดหน่อย เพราะว่า พี เอ มันเข้ามาแล้วก็มีสะท้อนนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็กลับแก้นะครับ นี่หน่วง delay แค่นี้เลย